ป๋า
หน่วยกู้ภัยมาแล้วครับหน่วยกู้ภัย หน่วยกู้ภัยมาแล้ว SK 135 SR ครับเก่านอกแม่ติดธงมาเลยวะ มาแล้วครับมาแล้ว ของแท้ มาดึง นี่ครับมาดึงฮีโน่เฮา เป๋ลงขางคลองครับเป๋ลงขางคลองนี่ เดี๋ยวก็รู้จะมูหรือจ่า ปั๊บ โอ้ นี่เด็กรถมาพร้อมตัวนี้ไหม <laughs> เด็กรถมาพร้อม หน่วยกู้ภัยมาแล้วครับ หน่วยกู้ภัยรวดเร็วทันใจ สั่งปุ๊บได้ปั๊บมาเลย โอ้ยเสียงยาง ปานแลนเอาแลนกระต่ายมาเลย สะเทือนเลื่อนลั่นบึ๊บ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 แม่พื้นสะเทือนเลย มาแล้วครับมาแล้วครับพระเอก ของเรามาแล้ว สลิงพร้อม ทำการกู้
ไม่มาช่างอ่ะ มาช้าจังอ่ะ ไหนว่า5 นาทีอ่ะ
5 นาทีคือโดนแท้ <laughs> มาแล้วมาแล้วหน่วยกู้ภัย ทำการคล้องสลิงครับ คล้องเสียสองเสร็จเลย ทำการคล้องสลิงแล้ว
โอ้พัตรา
นั่นละละละใจหูนั่นมองมันดี <laughs> ของแท้บัดนี้ของแท้บ่มีอยู่ บ่มีอยู่ ไปบาดนี่ เขาอยู่ในนั้นประมาณตันหนึ่ง เอาขึ้นแบบง่ายๆ เลยไป
ตา เจ้าตันเลยเฮ้ย
นี่เรียบร้อย
รถอยู่เลยเต๊ะเต๊ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
สราเลยเนาะ
เบิ่ง แม่หลุมไหม
แล้วมันก็สราพองเลย
ถ้าบ่คาต้นไม้มันนี่เนาะ เออ
นี่คันนี้ไหลรั่วรั่วรั่วไปได้นี่
เออ
ตอนนั้นลงเขาเต็มรถอยู่เนาะ นี่รถเขาบ่เทลง
เรียบร้อยเลย ของแท้ครับ หน่วยกู้ภัยมาบ่ต้องห่วง
เออ อย่างน้อยผมก็ได้ออกยูทูบเบอร์นำเขา
<laughs> เนี่ยทีมงาน ทีมงานครับ ทีมงาน เออ นี่ทีมงาน หน่วยกู้ภัย เออ หน่วยกู้ภัย หน่วยกู้ภัยครับ
อย่างน้อยผมก็ได้ออกเรื่องกับเขา
เออ กองเชียร์เยอะครับ กองเชียร์เยอะ เรียบร้อยแล้ว ผู้ใด แน่ แน่ กองเชียร์ กองเชียร์ไปแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่กองเชียร์หลายครับ โอ้ หลุมไหม ย่างคักเลย เออ หลุมบักย่างคักเนาะ ไปแล้ว เรียบร้อย เอาข้าวไปเท แมคโคร แล่นปานลักได้เนาะ แมคโครไหม <laughs> ไปแล้วครับ เรียบร้อย จราจรติดขัดครับ ขายนะครับ คันนี้ก็บอกขายนะครับนี่ ใครสนใจก็โทรสอบถามกันได้ เก่านอกครับ 135 SR รถพร้อมใช้เลยครับตัวนี้ ขายแต่พร้อมเทรลเลอร์ก็ขาย ขายแต่รถก็ขายครับ รถใช้งานปกติ เอ้ย เสียงยางไหม เสียงเดินนี่ เบิ่งรถ เบิ่งรถนี่ ผู้ใดหารถไว้ใช้งานนี่ครับนี่ ฟังเสียงยางก็พอแล้ว แล่นกระต่ายไปเลยเด้อครับนี่ หลังจากมาดึงรถดำ รถดำเป๋ เป๋ลงข้างทาง เป็นเทรลเลอร์กลับครับ กู้ภัยเรียบร้อยแล้ว มาดึงรถดำติดล่มครับ รถขนข้าว คือได้เด็กรถกิตติมศักดิ์มาแท้ <laughs> ข้างใน เรียบร้อยครับ กู้ภัยเรียบร้อยแล้ว กู้ภัยเรียบร้อยแล้ว กลับบ้าน
ดึงง่ายบ่
นี่ ขึ้นอย่างเซียน <laughs> ขึ้นอย่างเซียน วับ นี่ ขาก้อยห่างเลย โอ้ บ่ค้ำอีกต่างหาก นึกว่าสิบ่ค้ำ <laughs> โอ้โห
ย่างขึ้นไป
ขึ้นอย่างเซียนครับ เรียบร้อย วับ ของแท้ เสี่ยสุนทรของแท้
เสี่ยสุนทรของแท้
โอ้ มี มี มี